Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have a new video suggestion from Thailand. You wanted me to watch one more time Teacher Phensri, and of course my friends, she is my favorite English teacher. <laughs> This video is always gonna be very funny. Uh, latte, spaghetti, sword, buffet, debut, famous, sausage, and we are gonna watch it from Workpoint Official. Let's learn together with Teacher Phensri. Let's start.
เฮ้ยแกฟังเพลงไก่ไก่ของอนงชาชาชายังวะ
ฟังแล้วดิ
โอ้โห
ไหนเต้นไงเต้นไงเต้นไง
อย่างนี้ไง
เกินเกิน
เออเออนักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เออคุณครูคะ นี่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ถูกต้องค่ะ นี่คือวิชาภาษาอังกฤษ เมื่อกี้นักเรียนก็บอกทำความเคารพผิดนะคะ
Please stand up.
Hello teacher.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
I'm fine, thank you.
And you?
Sit down please.
Thank you teacher.
Thank you student. ครูอรวรรณลาพ่อลูกคนที่สี่ครูก็เลยต้องมาสอนแทนนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วครูก็ยังไม่ลืมวิชาเพาะชำที่ต้องสอนนักเรียนอยู่ แต่วันนี้ก็สอนได้ ภาษาอังกฤษทุกคนต้องรู้จักอ่าน รู้จักเรียนรู้ รู้จักหาความรู้ใส่ตัว เพราะว่าประเทศไทยของเราได้ไปร่วมงานอีกงานหนึ่งคือ World Expo ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี ประเทศเราได้ร่วมจัดกิจกรรมข้างในนั้น
Okay.
เป็นงอบนะ
ครับ
งอบคือตัวแทนของประเทศไทยไง ชาวนาชาวไร่ไง ในนั้นมีการแสดงสี่ภาคจากครูไก่สุรัตน์จงดา ออกมาเลยกองยาวมาก่อนนะ ตึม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 ออกมา ตึมตึมตึมเอิงเอิงเออชาเอิงเอยวันนี้จะพามาดูที่นี่วัฒนธรรมดีของประเทศไทยเอิงเอิงเออชาเอิงเอิงเอยนี่ครูพูดครูภูมิใจขนลุกสู้ๆเลย
Okay.
งานเขาจัดแล้วเหรอครับครู
ยังสิ
แล้วครูรู้ได้ยังไงล่ะคะ
วันแถลงข่าวออกทุกช่องครูดู
โอ้โห
ก็เลยต้องโยงเข้าถึงคำศัพท์ในวันนี้ทุกคนต้องเรียนรู้ เพราะเวลาที่เราไปไหนมาไหนนะออกนอกประเทศไปอะศัพท์สำคัญมาก เด็กหญิงจอยมา
อ่านเลยใช่ไหมคะ
อ่านเลยค่ะ
This is Italian languages, right? This is Italian uh, words. Okay, latte, spaghetti. <laughs> Okay.
ลาเต้
มันใช่เหรอ
ใช่ค่ะคุณครูหนูเรียนมาแบบนี้
อ่านอีกที
ลาเต้
อ่านอีกที
ลาเต้
เขาอ่านว่าลาติลาติ
That's okay.
ไม่ใช่นะคะครูเขา
ลาติเขาอ่านว่าลาติ L A T ลา T E T ลาติ
ลา ลัตตี
ตี้สูงด้วยหนึ่งสองสาม
ลัตตี
เออคำต่อไปค่ะ
Okay.
สปาเกตตี
ฮะ
สปาเกตตี
คือ accent การดัดลิ้นดัดแรมโอเค แต่คำอ่านผิด
Okay.
ตัวเนี่ย เนี่ยมานี่ครูจะบอก spark ออกครึ่งเดียว spark
สปาร์ค
สปาร์คคิติ
สปาเฮตติ
สปา
สปาร์คคิติ
Spark.
สปาเกตติ
Sparkhetti.
ใช่เหรอคะครู
เธอไปเรียนที่อื่นปะ
Sparkhetti.
อ่ะ
ถ้าเธอไม่เชื่อครูเธอจะเชื่อใคร สปาร์คิติ
สปา
Sparkhetti.
ติ
อาร์ตมา อาร์ตมา
ไปโชว์
จอยเธอต้องเรียนพิเศษเพิ่มวันอาทิตย์นะ
Sparkhetti.
โอ้โห
บ่ายโมงถึงบ่ายสี่
ยืมตังค์เลยดิ
อาร์ตมา
Shirt
ฮะ
shirt
อ่านว่า
shirt
ตัว W เธอหายไปไหน
เอ้า
นี่คือตัวอะไร
จะจะ W
W หายไปไหน
เออคือในเกมอ่ะเขาไม่อ่านออกเสียงงี้ครับ
มันเธอก็ไปเรียนกันกับเกม นี่ครูสอนสวอตเขาอ่านว่าสวอต
เป็นตำรวจเหรอวะ
Savard.
นาฬิกาคือสวอตอันนี้คือสวอต
Savard.
สวอด
ออกอันเดียวกันกับคำว่าวอดวายสวอต
Savard.
อ่านที
สาวอด
อ่า
ถูกแล้วครับ
ถูกข้างบนค่ะ
เอ่อบุฟเฟ่
อะไรนะ
บุฟเฟ่
เอาอีกที
บัฟเฟ่ครับ
บัฟเฟตถูกต้องค่ะบัฟเฟต
Buffet.
บัฟเฟตบัฟเฟตคือรวมทุกอย่างบัฟเข้ามาหากันบัฟเฟต
Buffet.
บัฟเฟ่
บัฟเฟตฮะ
ผมผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ด่าออกมา
โชคดีไม่ต้องเรียนพิเศษเว้ย
เนี่ยเดฟอุดครับครู
อ่านว่าเดบิว
เดฟอุด
เดบิว
เดฟอุด
เดบิว
เด็กหญิงจอย
นี่ไงไม่ค่อยมาเรียนไง
เธอจะมาเถียงเพื่อนทำไมเพื่อนเขาอ่านถูกแล้วเขาอ่านว่า
เดฟอุด
โอ้
หมายถึงอุดที่ขาเด็บหมายถึงอุดขาผอมๆรีบๆเพราะเดินเยอะคนมันหนักคนเด็บอุดเธออย่ามาเถียงเพื่อนสิจอยเธอนี่เออ
He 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 knows his lesson, my friends. He he uh, trained his study. This is so cool. He knows his language with his teacher Phensri. This is so funny. <laughs>
คำต่อไปค่ะด่า
ฟาโมอุด
อ่านว่า famous
ฟาโมอุด
famous
ครูเป็นสี่ครับ
คือครูจะบอกว่าฟาโมอุสเนี่ยมันมาจากกรีกภาษากรีกที่เหมือนเพอร์ซิอุส
อืม
อุสนี่คือคือเมืองนั้นเขามีอูฐเวลาเขาตั้งคำอะไรขึ้นมาเขาจะอิงสัตว์ประเทศเขาจะต้องอุดตูดยุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่านว่า
ฟาโมอุด
จำใหม่นะคะอีจอย
Famous.
อู้
เออฟาคำต่อไปค่ะ
ซาอูซาเกะครับผม
Come on.
มาแล้วญี่ปุ่นเลย
<laughs>
ซาอูซาเกะไง
sausage ค่ะ
Sausage.
ซาอูซาเกะ
ขอดังๆ
Sausage.
ซาอูซาเกะดูปากนะจ๊ะซาอูซาเกะ
Sausage.
ผู้ชายเป็นคนซาอุดิอาระเบียไปแต่งงานกับคนญี่ปุ่น
ถูกต้อง
เมืองมิสเกะ
ครับผม
ก็เลยเป็นคำว่า
ซาอุซาเกะ
ไปแล้วค่ะ หนูจะไปเรียนคอนแวนต์ค่ะลาออกเลยค่ะ
ผิดครับ อย่าพูดคอนแวนต์อย่างเดียวครับ
เขาพูดว่า
คอแวเตส
โอ้ย อะไรของเธอนี่น้องจอย
What's wrong with you?
อ่านอีกครั้ง
What's wrong with you?
ข้างบนค่ะ
ฟาโมโลอุส
ข้างบนค่ะ
เจฟอูด
Bravo, so this is so funny. Teacher Phensri is always so funny, my friends. It's always so beautiful to watch them. Thank you, my friends, for your suggestions. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.